บทนำ F สามสิบห้า Lightning สอง สุดยอดนักรบแห่งท้องฟ้ายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกในปัจจุบันชื่อของ F สามสิบห้า Lightning สอง มักถูกกล่าวถึงเป็นอันดับต้นๆของรายการเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นนี้ไม่เพียงเป็นผลงานทางวิศวกรรมขั้นสูงของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่รวมเอาความเร็วความเงียบความแม่นยำและเทคโนโลยีดิจิตอลขั้นสุดไว้ในลำเดียวบทสคริปต์นี้จะพาผู้ชมไปรู้จักกับ F สามสิบห้า อย่างลึกซึ้งตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะจริงไปจนถึงบทบาทในสนามรบสมัยใหม่ จุดกำเนิดแห่งสายฟ้าแรงบันดาลใจของชื่อ Lightning สอง F สามสิบห้า ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรบในตำนานอย่าง พี สามสิบแปด Lightning ซึ่งเคยสร้างชื่อในสงครามโลกครั้งที่สองชื่อ Lightning สอง จึงหมายถึงการกลับมาของสายฟ้าแห่งสนามรบ แต่ในร่างใหม่ที่ผสานเทคโนโลยีล้ำยุคและระบบควบคุมการบินดิจิทัลทุกมิติโปรแกรมนี้เริ่มต้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภายใต้โครงการ Joint Strike Fighter หรือ เจ เอส เอฟ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งกองทัพอากาศกองทัพเรือและนาวิกโยธินในลำเดียว เทคโนโลยีล่องหนหัวใจของการออกแบบ F สามสิบห้า สิ่งที่ทำให้ F สามสิบห้า แตกต่างจากเครื่องบินรบทั่วไปคือเทคโนโลยีล่องหน เทคโนโลยี ตัวลำเครื่องออกแบบให้มีรูปทรงเฉพาะเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ผิวเคลือบด้วยวัสดุดูดซาบคลื่น Radar Absorbent Material และมีช่องอาวุธซ่อนภายในลำตัวเพื่อให้สามารถพกอาวุธได้โดยไม่เพิ่มสัญญาณเรดาร์ผลลัพธ์คือเครื่องบินที่สามารถแอบเข้าหาพื้นที่เป้าหมายได้โดยแทบไม่มีใครตรวจจับได้ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์อัจฉริยะดวงตาที่มองได้ไกลเกินมนุษย์ F สามสิบห้า มาพร้อมระบบ เอ เอส เอ Radar Active Electronically Scanned Array ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายติดตามและส่งข้อมูลให้เครื่องอื่นได้ในเวลาเดียวกันรวมกับระบบ Distributed Aperture System ดอ ส ซึ่งติดตั้งกล้องอินฟราเรดรอบลำเครื่อง หก จุด ทำให้นักบินสามารถเห็นภาพ สามร้อยหกสิบ องศาแบบเรียลไทม์ผ่านหมวกนักบินรุ่นพิเศษ เอช เอ็ม ดี Helmet Mounted Display System หมวกนี้แทนที่หน้าจอคอกพิทแบบเดิมทั้งหมดโดยแสดงข้อมูลการบินเป้าหมายและสถานะระบบต่างๆบนกระบังตาโดยตรงราวกับนักบินกลายเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่อง สมรรถนะการบินความเร็วพลังและความคล่องตัว เครื่องยนต์ Pratt Whitney เอฟ หนึ่งสามห้า เป็นหัวใจของ F สามสิบห้า ให้กำลังขับถึงกว่า สี่หมื่นสามพัน ปอนด์สามารถเร่งความเร็วสูงสุดถึง มอก หนึ่งจุดหก หรือเกือบ สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่เร็วที่สุดในโลกแต่จุดเด่นคือความเสถียรและพลังขับที่มหาศาลทำให้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายทั้งจรวด เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ระเบิด เจ ดี เอ็ม และอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำ F สามสิบห้า ยังสามารถบินขึ้นลงในพื้นที่จำกัดในรุ่น F สามสิบห้า บี ซึ่งออกแบบให้ตอบโจทย์นาวิกโยธินโดยเฉพาะ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลการรบในโลกดิจิทัล ในยุคสงครามข้อมูลการได้เปรียบไม่ได้มาจากอาวุธที่แรงกว่าเท่านั้นแต่จากข้อมูลที่มากกว่า F สามสิบห้า ใช้ระบบเชื่อมต่อข้อมูล แมล Multifunction Advanced Data Link ที่ทำให้เครื่องแต่ละลำสามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนภาพและข้อมูลเป้าหมายได้แบบเข้ารหัสปลอดภัยระบบนี้ทำให้ฝูงบิน F สามสิบห้า สามารถทำงานร่วมกันราวกับเป็นสมองเดียวกัน เพิ่มโอกาสโจมตีและหลีกเลี่ยงศัตรูได้อย่างแม่นยำ ความแตกต่างของทั้ง สาม รุ่น A B และ C F สามสิบห้า มีอยู่ สาม รุ่นหลักที่ออกแบบตามภารกิจของแต่ละเหล่าทัพ F สามสิบห้า เอ รุ่นมาตรฐานของกองทัพอากาศ สามารถบินจากรันเวย์ปกติและเห